ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีเช้าวันเสาร์ โอ้ยว่าแมนไหม เช้าเช้าวันอาทิตย์ครับผมก็มาดูชมอันนี้จะเป็นแฟนซีครับผมต้นนี้ก็จะมีหนึ่งหนึ่งกิ่ง สองกิ่งสามสี่ห้าหกกิ่งนะหกกิ่ง ก็ดอกสวยแบบนี้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะไม้ก็ประมาณนี้แหละไปปรับปรุงดูแลต่อนะโอดใหญ่อ้วนแฟนซีอันนี้จะเป็นตอญี่ปุ่น ตอซาอุตอซาอุ บอกที่โดดถึงอยู่ไหมตอซาอุนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้จะแปลตอตอผสม ฮอลแลนด์ยักษ์ญี่ปุ่นตอนนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นปทุมมา อันนี้จะเป็นอะไร ก็ดอก อันนี้เป็นคาร์เนชั่นนะคาร์เนชั่นพอดอกไม่ค่อยสมบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นดอกแบบนี้นะครับผมดอกแบบนี้ แบบไหนแบบนี้ไม่รู้หรอก อันนี้ก็จะเป็นสีแดง อันนี้เป็นอะไรเนี่ย สีอะไรไม่รู้ ผมเสียบอย่างเดียวผมไม่รู้นะ อันนี้สีขาว น่าจะสีขาวไม่ขาวก็เหลือง <laughs> ไม่ขาวก็เหลือง ราคาอยู่ตอละเจ็ดร้อยครับผมตอใหญ่ๆนะครับผมอยู่ที่เจ็ดร้อยตอใหญ่นะไม่ใช่เล็กนะเจ็ดร้อย ก็ ประมาณนี้ครับผมเช้านี้มาเท่านี้ ตามติดทุก นาที เพราะว่าเรามีกันพ่อลูก โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมขอบคุณก็ อ๋อเดี๋ยวแถมแถมตัวไหนเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเย็นมาดู ใหม่ก็แล้วกันครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ